เดี๋ยวเรามาคนเขานะคะ เพื่อที่จะนำเขาไปใช้งาน ผิวด้านหน้านะคะ เป็นฮิวมัส เป็นเชื้อรานะคะ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
สวัสดีค่ะ พบกับแคทจากช่อง koonkat Life สายสวนอารมณ์ดีนะจ๊ะ วันนี้จะพามาเปิดถังหมักจุลินทรีย์จาวปลวกค่ะ อายุครบ 10 วันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าตอนนี้จุลินทรีย์จาวปลวกแคทเป็นสีอะไรแล้วนะคะ นี่ โอ้ทั้งขาวและเขียวมาพร้อมกันเลยจ้า สีเขียวนี่คือสีของไตรโคเดอร์มานะคะ เป็นเชื้อราชนิดดีนะคะ ที่ถ้าใครทำจุลินทรีย์จาวปลวกก็จะได้ตัวนี้มาด้วยก็คือ เป็นเชื้อราที่ช่วยในการป้องกันอาการรากเน่าของรากพืชนั่นเองนะคะ นี่เป็นจุดประสงค์หลักนะคะ ที่แคททำจุลินทรีย์จาวปลวก เพื่อลดบำรุงดินนะคะ แล้วก็ใช้ทำปุ๋ยหมักนั่นเอง สวยไหมเอ่ย ค่ะแล้ววันนี้แคทก็จะนำเขานะคะ ไปผสมน้ำเพื่อลดบำรุงต้นพืชของแคทที่ปลูกไว้ภายในสวนนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาคนเขานะคะ เพื่อที่จะนำเขาไปใช้งาน ผิวด้านหน้านะคะ เป็นฮิวมัส เป็นเชื้อรานะคะ เป็นไตรโคเดอร์มาอย่างดีนั่นเอง ส่วนด้านล่างนะคะก็จะเป็นตัวจุลินทรีย์นะคะ ที่เขาหมักออกมาจะเป็นสีออกน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อน เป็นสีเหลืองทองนะคะ แล้วแต่ช่วงอายุของเขา ชุดนี้หมักอายุครบ 10 วันนะจ๊ะ การนำไปใช้งานของแคทรอบนี้นะคะ แคทก็เตรียมบัวรดน้ำไว้แล้วนะจ๊ะ นี่ก็เป็นบัวรดน้ำของแคทนะคะ ความจุอยู่ที่ 2 ลิตรโดยประมาณนะคะสำหรับช้อนที่ใช้ตักนะคะ ก็จะมีก้นลึกพอประมาณนะ น้ำจุอยู่ที่ 1-2 ลิตรใช้ 1 ช้อนนะคะ เป็นช้อนก้นลึกก็จะตักเอาประมาณนี้นะคะ ลักษณะการตักไปใช้งานของแคทก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เทลงไปเลยค่ะ 1 ช้อน 1 ช้อนกับบัวรดน้ำขนาด 1-2 ลิตรนะคะ นี่เราก็คนหน่อย หลังจากนั้นก็ใช้รดต้นพืชของเราได้เลย รดในที่นี้คือลดลงบริเวณดินนะคะจะดีมาก เนื่องจากเชื้อราชนิดนี้จะเน้นบำรุงดินนะคะ ป้องกันโรครากเน่า ป้องกันเชื้อราที่มาทำลายรากพืชของเรานะคะ ก็จะ ลดพอประมาณสำหรับพืชแต่ละชนิดนะ เมื่อสักครู่นะคะก็คือตัวอย่างการนำเอาจุลินทรีย์จาวปลวกไปใช้งานนะคะมีการใช้บัวรดน้ำก็ให้ตวงในลักษณะแบบเดียวกับที่แคทใช้นะคะ อันนี้เป็นในส่วนของแคทเองนะสำหรับท่านอื่นแคทไม่ทราบนะคะ แต่ถ้าเราจะนำไปใช้กับปุ๋ยหมักนะคะ ที่ใช้ปริมาณการผสมอัตราส่วน 1 ถุงปุ๋ย 1 กระสอบ เราก็ใช้จุลินทรีย์จาวปลวกนะคะขนาด 1.5 ลิตรนะคะ เทผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์น้ำหมักปลานะคะ ทั้ง 3 ตัวรวมกันทั้ง 3 ชนิดเลยผสมน้ำเทรวมกันแล้วก็ราดในกองปุ๋ยได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนผสมที่แคทใช้หมักปุ๋ยเมื่อปี 2019 แล้วก็กองอื่นๆต่อมานะคะ แคทก็จะผสมในลักษณะแบบนั้นเลยนะ สำหรับปีนี้แคทก็ได้จาวปลวกที่เลี้ยงไว้ในกระถางต้นไม้นะ แล้วก็ได้มาจำนวนจำกัดนะคะ แคทก็ทำออกมาได้1ถังประมาณนี้นะคะ ก่อนที่เราจะนำไปใช้งานทุกครั้งก็ให้คนก่อนวนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ถ้าใครมีสวนเล็กๆก็ให้ใช้บัวรดน้ำเล็กๆ แล้วก็ตวง1ช้อนโต๊ะอย่างที่แคททำให้ทุกคนได้ดูนะคะ มีเพียงเท่านี้เราก็จะมีจุลินทรีย์ดีๆ ไว้ป้องกันรากพืชบำรุงดินแล้วก็ทำปุ๋ยหมักของเราได้แล้วค่ะ เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วก็ปิดฝาให้สนิท แบบนี้นะคะ เป็นฝาที่ไม่มีเกลียวนะคะ ก็คือปิดทับไว้เฉยๆ เพื่อให้เขาสามารถระบายแก๊สได้ เราสามารถนำไปใช้งานได้จนกว่ามันจะหมดถังนี้ได้เลยค่ะ เมื่อมีตะกอนนะคะ เราก็เติมน้ำลงไป แล้วก็นำเอาจาวปลวกมาหมักเพิ่มเติมได้ในโอกาสต่อๆไปได้อีกเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาติดตามผลงานจุลินทรีย์จาวปลวกค่ำนิดนึงนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ชื่นชอบการปลูกพืชผักสวนครัวแบบอินทรีย์นะคะ ก็เป็นจุลินทรีย์ดีๆ ที่ถ้าเราทำติดบ้านไว้มันก็จะเกิดประโยชน์กับการทำปุ๋ยหมัก การบำรุงดิน การป้องกันรากพืชจากเชื้อราชนิดที่ไม่ดีให้เราได้นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบถูกใจได้รับประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับแคทด้วยนะ ถ้าใครไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆของแคทในครั้งต่อๆไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกลิ้งๆไว้ด้วยนะจ๊ะ มันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่แคทอัปโหลดคลิปใหม่ๆเลยค่ะ เวลานี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้ะ บ๊ายบาย